ศาสนาคืออะไร ทำไมบุคคลต่างๆ ถึงได้กล่าวแตกต่างกันออกไป บางคนนะคะ กล่าวว่าศาสนาเกิดจากความบริสุทธิ์ ซึ่งมาจากพระเจ้าและกลับคืนสู่พระเจ้าค่ะ แต่บุคคลก็ว่า ความเชื่อและความศรัทธาสิ่งที่เหนือปรากฏการณ์ของโลก แต่บางคนเขาก็ว่าศาสนาเป็นเรื่องที่เชื่อถือได้ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคำสอน มีศาสดาและมีผู้สืบทอดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูชาวลิต ดิฉัน นางสาวธัญชนกธัญผล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3 เลขที่ 33 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ดิฉันได้ไปค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่อง บ่อกำเนิดของศาสนาค่ะ ในปัจจุบันนะคะ มีการอธิบายถึงการเกิดของศาสนาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ การทำความเข้าใจต่อเรื่องนี้นะคะ เป็นประเด็นสำคัญมากๆของพุทธศาสนิกชนค่ะ เป็นที่แน่นอนเลยค่ะว่าผู้ที่มีความเชื่อเรื่องพระเจ้าต่างมีความเห็นกันว่าพระเจ้านะคะเป็นผู้สร้างศาสนาขึ้นมา แต่ดังนั้นนะคะ เรื่องนี้ยังต้องหาหลักฐานเพื่อยืนยันความถูกต้อง ผู้ที่นำเสนอทฤษฎีนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่ไม่เชื่อเรื่องของศาสนา ทฤษฎีต่างๆ ถูกนำมาอธิบายถึงจุดกำเนิดศาสนาได้ดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ ศาสนาเกิดมาจากความกลัวของมนุษย์ มีการพยายามนำเสนอนะคะว่าศาสนาเกิดจากความกลัวของมนุษย์ มนุษย์ในยุคแรกนะคะ มีความกลัวต่อเหตุการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ หรือปรากฏการณ์หรือภัยพิบัติ เช่น แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด คลื่นยักษ์ ซึ่งความกลัวเหล่านี้นะคะทำให้พวกเขาพยายามหาสิ่งที่เหนือธรรมชาติ สิ่งที่มีอำนาจ มาเป็นที่พึ่งค่ะ เพื่อสกัดปัดเป่าภัยพิบัติเหล่านี้ออกไปจากพวกเขาค่ะ 2 ค่ะ ศาสนาคือผลจากความโง่เขลาหรือว่าความไม่รู้ของมนุษย์ค่ะ ความคลุมเครืออีกประการหนึ่งด้วยข้อที่กล่าวหาว่า ด้วยความไม่รู้และความโง่เขลาของมนุษย์นะคะ ต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติทำให้มนุษย์คิดว่าเหตุการณ์เหล่านั้นหรือปรากฏการณ์เหล่านั้น มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เช่น ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่านะคะ มนุษย์คิดว่าเกิดจากนางมณีเมขลาล่อแก้วกับรามสูรนะคะ แต่ความเป็นจริงก็คือเกิดจากทางหลักทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งด้วยว่า ประจุไฟฟ้าของก้อนเมฆนะคะ ที่กำลังเคลื่อนย้ายไปยังอีกก้อนเมฆหนึ่งนั่นเองค่ะ มันทำให้เกิดเป็นฟ้าผ่าขึ้นมา 3 ค่ะ ศาสนาเกิดจากความเชื่อผิดๆของมนุษย์ หรือประเพณีที่บิดเบือนไปนะคะ มนุษย์ยุคแรกนะคะ สัมผัสได้ถึงความพิเศษ ความประหลาด ความตื่นเต้น ความหวาดสะพรึงกลัว กับคนที่อยู่ในสภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่นค่ะ หรือเราเรียกอีกอย่างได้ว่าร่างทรง มนุษย์ที่เป็นร่างทรงนะคะ เขามีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้า เขานำหลักนั้นมาปฏิบัติว่าพระเจ้าทำอย่างไร ถึงมีอำนาจ พวกเขาจึงทำตามค่ะ 4 นะคะ ศาสนาคือผลจากเศรษฐกิจ หรือว่าศาสนาเกิดจากการต้องการผลตอบแทนของมนุษย์ค่ะ 2-3 ศตวรรษก่อน มีการนำเสนอทฤษฎีที่ว่าศาสนามาจากเศรษฐกิจ โดยมีวัตถุนิยมมาอธิบายถึงสาเหตุการกำเนิดของศาสนาค่ะ ซึ่งวัตถุนิยมนี้คือกลุ่มมาร์กซิสต์ค่ะ พวกเขามีความเชื่อว่าศาสนาและพระเจ้าคือผลจากเศรษฐกิจ เช่น การนับถือวัตถุเพื่อต้องการผลตอบแทน การนับถือวัตถุเพื่อต้องการผลตอบแทนนี่นะคะ เรายกตัวอย่างได้ว่า เราขอหวยจากเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ มนุษย์เหล่านี้มักนำแป้งนะคะ ไปถูกับต้นตะเคียนนะคะ เพื่อขอเลข แต่ว่าความเชื่อเหล่านี้นะคะ ยังพิสูจน์ไม่ได้ บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าการได้เลขเนี่ยขึ้นอยู่ด้วยว่าจิตใจของพวกเขามีความศรัทธาแค่ไหนค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอประกอบอินโฟกราฟิกเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ